ใครไหมบนตึกอะ
ต้นไม้ผมขอ90ครับ มีไหม
ได้ครับ
เอ้ยมีคนทักมาหากูอะ
ฮัลโหลได้ยินกูไหมเนี่ยน้อง
ได้ยินพี่ได้ยินโมเรื่องอะไร
ไม่แกได้โมใครบ้างไหมบนตึกอะปากหลามแก
ไม่แกตายคนแรกเลย
ไอ้เหี้ยสภาพ
ไม่พี่อะด่าเขาไม่ได้เว้ยพี่อะตกตึกตายเฮีย
เหี้ย เอ้าก็กูไม่รู้
<laughs>
ไอ้เชี่ยนี่มาขายแขกนะ
กูบอกแล้วกูเล่นไม่เก่ง
ช้างมีไม้ไหมครับ
เรื่องอาวุธ
ขายอะไรวะ
มีครับมีแผ่นไม้อยู่
แผ่นไม้แผ่นไม้
มีครับมี
แผ่นไม้ผมหมดได้ไงอ่ะ
มาขายของแข่งกันเนี่ย
ขาดเท่าไหร่ครับ
ขายอะไรแขก
แผ่นไม้เอาไปเลยเยอะแยะ
ขาด
แฟชั่นไง
คอนก็มี
400
ปล่อยมัน
เท่าไหร่นะครับ200
400ครับ
อ๋อกูรู้แล้วใคร
อ๋อ 400
ช้าง ใช้หรือเปล่าครับเก็บไว้ก็ได้
แม่พี่คอนนี่หว่า
ไม่ได้ใช้ครับไม่ได้ใช้
คอนก็ไม่ใช้
ขอบคุณครับ
เอาว่ะ
มาดิพี่
ไอ้เหี้ยไม่มีใครตั้งร้านค้าขายอะไรเลย
ยืม
หมีกูก็ไปแล้วพี่ หมีในตำนานกูเอ้ยหมูในตำนานอ่ะเออหมู
หมูหมูหมู
โอ้ยกูไม่น่าให้พวกมึงเลยสัตว์แฟชั่นเนี่ยกูให้ไปเยอะจัดไอ้เหี้ยเอาไปขายหมด
โอ้โห
ผมไม่ได้ขายนะพี่แฟชั่นพี่ผมไม่เคยขายเลย
แน่นอน
ให้จี้ไปก็เอ้ยอะไรนะให้เมียพี่ก๊อตอะชื่ออะไรนะ
เนี่ยหมีก็อยู่กับผมเนี่ย
มีห้า
ลีน่าลีน่า
ดีนะไอ้เหี้ยใครจะไปรู้ว่าแฟชั่นแม่ง
โหมีห้ากูให้ไปสี่ชิ้นนะ
5-6 หมื่น70,000
กูให้ไปมันบอกมันจะเอาไปใส่กูก็เลยให้
แม่งเอาไปให้ลูก
เออ
อยากได้ยินเสียง
เอาไว้ผัวไปขายหมด
เออที่เข้ามาเมื่อตอนนั้นบอกว่าอะไรแต่ขโมย แฟชั่น เจ๊ไปขายไม่รู้อะ
บอกว่าจะขายไหม
ไอ้จ๊อบก็จากที่ไม่มีตังค์ที่ ให้ตังค์มันก็รวยแล้วเหรอ
รวยแล้ว
มีแล้วนี่เปิดบัญชีไม่มีเลขศูนย์แล้ว
มีเป็นล้านเลยครับ
มีเลขศูนย์มีเลขศูนย์แต่มีหลายตัว
โอ้โหดี
เชียร์
เอาดี เอามาจากไหนเป็นล้านอ่ะ
ขายของ
มันขายของ
ขายโอปอให้ไอ้ช้างไง
600,000
ที่มีอยู่แสนกว่าๆครับ เดี๋ยวไม่
เออตีปืน
เรียกผมด้วย
เฮ้ยตีปืนเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวรอเดี๋ยวไปลุ้นด้วย
เฮ้ยเนี่ยมิตรอยากได้หมูเสียบ
เฮ้ยไม่ต้องเก็บก็ได้ไม่มีโจร
หมูโดนเสียบตูดไม่ใช่เหรออ่ะ2 ล้านเบา
100,000 100,000
แทบจะจบเลยนะครับ
เฮ้ย รีบขึ้นรถเลยอ่ะ600,000รีบขึ้นรถเลยอ่ะ
เอาไปเอาไปเอาไปเนี่ยเขาตีอะไร
ๆดูไม่มีตังค์ ขายไม่มีตังค์
ตียิ่งเลย
มา โอ้โหขายไปแล้ว400,000เอามา100,000บอกกูตอนฟรีโอ้โห
เฮ้ยช็อปไอ้ช็อปไอ้ช้างบัตรวาร์ปขายได้เท่าไหร่วะน้อง
ช็อปไปช็อป
เออ
เออว่ะบัตรบ้า
คิงเวอร์เออวาร์ปไป
ลองขายมาลองขายมาลองขายมาพี่
วาร์ปไปนี่ได้นะ ใจมาเท่าไหร่
มีสองใบอ่ะพี่เอ้ยมีสามใบบัตรวาร์ปอ่ะ ลองขายดูพี่
บัตรละล้านไอ้สัส
บัตร VIP นะเนี่ย เออ
ไอ้เหี้ย
ดีไม่ดีแม่งแอดมินเช็คแม่งเอาคืนเอาบัตรคืนอะ
โดนแบนอีกพวกเราไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
เหี้ยโดนใบกันไปแถวเลยจากดีๆไม่ชอบ
แม่ง ทำแต่ละอย่าง
เรียบร้อย
ดีๆทั้งนั้น
โอ้ยกระสุนจะหมดโดนปล้น เดี๋ยวไปตีมา
มีคนติดต่อมาแล้วแม่งไม่รู้ขายเท่าไหร่นะไอ้สัส
ไปเมืองดีกว่าครึ่งชั่วโมง ขายอะไร
3 ดอ
ก็ลองถามเลย
จอมายังครับ
กำลังไปกำลังเลเบลบนใช่ไหม
นะครับ
โอเค
ผมเอาไอ้นี่ มา
ต้องให้ช้างตีให้ป่ะ <laughs> ไอ้ช้างดวงมันดีไอ้สัส
เออ
ครับผมว่าไงครับ ครับว่าไง
ถ้าแม่งกีบอาวุธได้นี่ เฟี้ยวจัด
มือรูปตัวอี
กูอยากให้มันกิฟบัตรการันตีกันได้แม่ง
อ๋อต้องมีกุญแจครับ
เออ ทีสามก็ไม่มีสักใบเลยนี่
เปิด
ไม่ช่วยอะไรเลย
ไอ้เหี้ยเป็นคน ทีเดียว ไอ้สัส
อ๋อ
โคตรยาว
เอ้ยพี่ก็มีศูนย์ไปไม่ใช่เหรอ
กิฟบัต รการันตีไม่ได้ดีแล้วไม่นั้นแม่ง
พี่คอนก็มีศูนย์ไปเหมือนกัน
ศูนย์ดิเหี้ยกู 40ที
ปั๊มกันแบบเป็นแถวอะ
ไม่งั้นอาวุธมันจะเฟ้อนะ
เออมันจะคับง่ายเกิน
ก็ขายได้แต่ขายแพงๆนะแต่ก็ไม่ได้อยู่ดีแก๊งแม่งก็กีบให้กัน
ตีระดาคนช้าว้าคุณจ๊อบมา
ปะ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 ไอ้จ๊อบมานี่
ฮะ
ขอเลยอ่ะ
ขอติดขอติด
เนี่ยตีในนามเนี่ย
กำลังไปกำลังไปกำลังไปแป๊บนึงแป๊บนึง
ตีได้กี่ครั้งอะ
ครั้งเดียวครับผมมีกล่อง tier สามอีกกล่องอยู่ในตู้
โอเคลุ้นๆไปเลย
อันนี้มิติอะไร
ป้าครับป้า
โอเค
tier สามเลย
ครับครับ
ตี้ไอดอปป้าเต็ม
ครับลูก
ถ้ายังไม่ได้ปืนเทียร์
ไหมอ่ะ
มี
สาม
น่าจะเต็มแล้วครับตอนเนี้ย
ให้มันลองไปเล่นดูดิบอกให้มันไปเล่นกูไม่เล่น
เพราะว่าถ้ายังไม่เต็มจะได้เล่นด้วยอ่ะเพราะว่าไม่มีตี้เล่น airdrop เลย
ให้มันไปเล่นให้มันไปเล่น
บอกมันดิบอกมันดิ
ได้ได้
สาม
แทนพี่ก็ได้
มองมันไปเลย
โนโนโนเดี๋ยวหนูไปเล่นไม่กี่คนนะ2 4 6 7โอเคเดี๋ยวหนูไปเล่นเลย
ฮะ
ไม่เล่น
เล่นอะไรอ่ะ
อ่ะมึงไม่เล่นเหรอ
เอาแล้วมีไม่เล่นเหรอ
ใช่
สรุปเล่นไม่เล่น
ถามว่าถ้าเกิดมี ถามว่ามีไม่เล่นเหรอถ้าเกิดมีไม่เล่นมันน่าจะไปเล่นหรือเปล่า
เทสมายืน
อืม
เทสมายืนด้วยด้วย
ไม่ไรคอเล่นไหมเนี่ย
ไม่พี่คอนเคยเล่นไหม
เอามายังครับ
กูก็เล่นอยู่แต่กูฟาร์มไง
เออเล่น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 
โอเค
ไม่กูฟาร์มใครจะเข้าก็เข้าไอ้ดอก
มาจีก็มาเล่นเลย
ไม่พี่มึงต้องเล่นพี่ tier สามอะต้องเล่นขาดไม่ได้
ไอ้สัตว์กูยังเดินตกอยู่เลยมึงไม่เห็นอะไรเวน
เอา
tier สามพี่เล่นไม่อะไรพี่
เหี้ย
มันผิดพลาดกันได้
เดินโง่
จีมาเล่นเลยไม่ต้องให้มันหรอก เดี๋ยวให้มันแบบเป็นนั่น
กล่องเดียวสาม อีกกล่องเดียวตีได้สองที
มามาพี่คอนพี่ จะตีแล้วเนี่ย
มาถึงแล้วมาถึงแล้วแป๊บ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 
เดี๋ยวเต้นให้เดี๋ยวเต้นให้
ช้างขาดจันโลไซส์เหรอ ไอ้สีส้มที่ว่าไม่มีเหลี่ยมเหรอ
ใช่ใช่พี่ ใช่สีส้ม
ถือ tier 3รอเลยกูอะ
มันมีสีส้มกับ สีส้มเหลี่ยมอะสีส้มเหลี่ยมกับสีส้มกลม
23 ที
เอาอันไหน
ที่มันอะตัวเจอ่ะ
นาทีที่ 23
เจโลไซส์เอาเท่าไหร่
มีเท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวพี่ดูอยู่ว่าพี่ต้องใช้ มันใช้กับ
มันใช้10ถ้าเกิดพี่จะใช้พี่ก็ใช้ไปเลยผมไม่เอาหรอก
ไอ้ขาดเท่าไหร่อ่ะ
เอาแล้วนะ
ขาดหก
เอาแล้วนะ
ได้อยู่พี่ให้ได้อยู่
พี่มีเท่าไหร่อ่ะ
เอานะ
มี 18อ่ะ
เอา
โห
ลุย
หนึ่งสองสาม
แปดเลยเหรอ
ไป
เอาเว้ย
ปึ๊บ
ดึบ
ปึ๊บ
เอาเว้ย
ปึ๊บปึ๊บ
ดึบดึบ
โอ้โห
ปึ๊บเอ้ยชิบหายเฮ้ย
ชิบหาย 23ที
งอม
กูนึกว่าจะได้เล่นตอน airdrop ซะแล้ว
หกนี่ให้พี่เท่าไหร่อ่ะน้อง
ใช่ครับ
อะไรนะพี่
พี่ได้ถึงเงินแสนไหมหกชิ้นนะ
จอบเอากล่องเทียร์สามมาอีกกล่องหนึ่ง
ถือถือถือ มัน rate เท่าไหร่ไว้จ๊อบมัน
อะไรนะ
rate
หกชิ้น
สี่ห้าปะ45,000
45,000อีกเหรอไอ้เหี้ยที่ขุดกูก็30,000แล้วไอ้สัส ไอ้เหี้ย
ได้
กูขึ้น
มัน rate
กำไร
ไปขุดเองนั่นอ่ะ
เท่าอันเนี้ยเล่าเท่าสีดำอะ
ทำไมมันน้อยจังอ่ะ
ตามพี่ก๊อตอะอ่ะ
ไอ้เหี้ย ให้กู 45,000อีกเหรอ
คูณมาพี่เท่าไหร่วะ
คูณหก
สี่ห้าคูณหก
270,000 เองไอ้เหี้ย300,000ไปเนาะขอสัก300,000ไหม
โอเค300,000 300,000
เอ้ยของครับไอ้เหี้ยกูโคตรรวยเลย ไม่รวยมาจากไหนวะ นี่กูต้องมาขอตังค์กันอย่างนี้แล้ว
ปั๊มเงินปั๊มเงิน
เลขอะไรพี่เลขอะไรเลขอะไร
ผมกับไอ้เช้าไปปั๊มเงินกันวะ
150298เออดีๆไปครับไงสอนมั้งนี่
ปั๊มเหี้ยขายของหมดคลังกันหมดเลยไอ้
150 298
หนึ่ง
เหี้ย
ห้าอะไรนะ150อะไรนะ
เอาไง
แล้วก็ 298
พี่ดูแชทผมดีผมเปิดประมูลไอ้นั่นให้ช้าง
สองเก้าแปดสองเก้าแปดนะ
เออ 298 150 298ไม่เมมเบอร์พี่วะ
สอง ลืม
เปิดประมูล Care Bear ให้ช้างมันอะ
ของครับ